ตอนสองร้อยเจ็ดสิบเก้า อาทิตย์รุ่งอรุณเคลื่อนตัวมาจากขอบฟ้าเบื้องบูรพา ลำนำวิหคสวรรค์ ณ จุดไกลโพ้นที่ขอบน้ำบรรจบกับขอบฟ้าแสงเงินแสงทองย้อมหมอกเมฆเป็นสี มะเลืองมะลังสะท้อนผิวน้ำให้เป็นประกายระยิบระยับงามจับตาลมทะเลเอื่อยอ่อน เรือขนาดโอฬารที่มีสมรรถนะเป็นเลิศท่าทางน่าเกรงขามทว่าในขณะเดียวกันก็ตกแต่งประดับประดาอย่างหรูหรางดงามถูกเกลียวขึ้นในทะเลโยกไปมาเบาๆอย่างนุ่มนวล ไม่ต่างจากมืออ่อนๆโยนของมารดาที่บรรจงไกวเปลให้ทารกน้อย น่าเสียดายยิ่งนักทัศนียภาพที่เกือบจะสมบูรณ์แบบของท้องทะเลในยามเช้ากลับถูกทำลายลงด้วยเสียงคมอาวุธปะทะกันดังชัดหูร่างสองร่างที่แข็งแกร่งปราดเปรียวเพียงกันกำลังเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่วบนดาดฟ้ายกหัวเรือซึ่งมีตำแหน่งค่อนข้างสูงไม่กล้ามกรามว่าตัวเองจะก้าวพลาดและร่วงตกทะเลได้ทุกเมื่อเฝ้าแต่โรมรันกันอย่างดุเดือดจนคนมองต้องกลั้นหายใจเกรงเกรงแกรงแกรง ระหว่างความเคลื่อนไหวอันรวดเร็วดาบสองเล่มปะทะคมกันอย่างรุนแรงจนสะเก็ดไฟกระจายเยี่ยมมาก จิงผิงยิ้มออกมาอย่างอดไม่อยู่แล้วชมเบาๆ เขากำลังเอนหลังพิงราวดาดฟ้าในท่าเอกเขนกหยิบเหยือกเหล้า หมักบ่มนานปีที่วางใกล้มือมาแหงนหน้าเทกรอกปากอึกๆเล็กๆแล้วเคี้ยวปลาทะเลสดๆที่ย่างชุ่มฉ่ำได้ที่อีกคำ นั่งกินอาหารเช้าเลิศ รสชาติแสนวิเศษ พลางแหงนหน้ามองการต่อสู้บนหัวเรือคู่ต่อสู้ทั้งสองมีร่างกายสูงใหญ่ความเคลื่อนไหวปราดเปรียวและงดงามสู้ไล่กันแบบไม่ใครยอมให้ใครสร้างบรรยากาศการโรมรันที่เต็มไปด้วยความห้าวหาญน่าหวาดเสียวจนทำให้เลือดในกายร้อนชาช่างน่าดูอะไรอย่างนี้บนดาดฟ้าผู้ชมที่ไม่ได้ตีตั๋วหาได้มีแต่จิงผิงแค่คนเดียว หลังจากเหตุการณ์ลึกขวัญในวันแรกเหล่าโจรสลัดก็ค่อยๆคุ้นเคยกับภาพหัวหน้าทั้งสองของตนออกมาประลองฝีมือกันตั้งแต่รุ่งสางและเริ่มโปรดปรานที่นั่งชมการต่อสู้แกล้มอาหารมื้อเช้ามากขึ้นทุกทีเพลงดาบของหัวหน้าใหญ่ยอดเยี่ยมจริงๆรองหัวหน้าก็ไม่น้อยกว่ากันเลยดูสิดูเห็นหรือเปล่านั่นท่าไม้ตายของรองหัวหน้าเลยนะกระโดดขึ้นไปเสียสูงและหมุนตัวกลางอากาศฟาดดาบลงมาอย่างรวดเร็วแบบนั้นเป็นเจ้าเจ้าหรือพ้นหรือเปล่า ก็ถึงได้บอกได้ว่าหัวหน้าใหญ่ยอดเยี่ยมอย่างไงล่ะขนาดท่าไม้ตายของรองหัวหน้าก็ยังหลบพ้นตั้งหลายครั้งไม่ใช่หรือบนดาดฟ้าหัวเรือการกระเดิดตัวลอยขึ้นไปปะทะดาบกันกลางอากาศหน้าอย่างน่าเสียวไส้เกิดขึ้นอีกครั้งทั้งสองฝ่ายเบี่ยงตัวหลบพร้อมกันได้ลงมายืนตำแหน่งเดิมของตนโดยยังไม่รู้ผลแพ้ชนะสุดยอด ทุก ผู้ชมทุกคนอดส่งใจส่งเสียงออกไปพร้อมกันไม่ได้จิงผิงหันไปถามโจรสลัดเพิ่งถูกเรียกกลับขึ้นเรือใหญ่เมื่อไม่กี่วันก่อนอาหลินหัวหน้าใหญ่ให้ข้ามาถามว่าเมื่อวานรองหัวหน้าเรียกเจ้าไปพูดว่าอะไรบ้างอ๋อรองหัวหน้าถามว่า มีของสิ่งใดสามารถตัดเชือกน้ำที่แซมไหมทรายประกายสองขาดบ้างหรือไม่เห็นว่าเจอหน้าใครรองหัวหน้าก็ถามแบบนี้ทุกคนเลยนี่แล้วเจ้าตอบไปว่าอย่างไรล่ะก็ก็ต้องตอบว่าไม่มีนะสิถ้าหากตัดได้ก็ไม่ใช่ไม้ที่หลอมขึ้นจากทรายประกายสองแล้วรองหัวหน้ายินข้าตอบอย่างนั้นเข้าเขาก็หน้าดำเป็นก้นหม้อเลยทีเดียวจริงสิเหตุใดหัวหน้าใหญ่ยังต้องถามเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ด้วยจิงผิงยกมุมปากยิ้มลึกลับอีกหน่อยเจ้าก็ชินเองนั่นแหละเอาเป็นว่าเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับรองหัวหน้าหัวหน้าใหญ่จะต้องถามทั้งนั้นแหละข้าขอเตือนอะไรเจ้าสักอย่างด้วยความหวังดีอย่าได้ทำตัวสนิทสนมกับรองหัวหน้าเกินไปเป็นอาคาเดี๋ยวจะโดนหัวหน้าใหญ่จับโยนลงไปเลี้ยงฉลามในทะเลแบบไม่ให้ตั้งตัวหา โจรสลัดมีนามว่าอาหลินสะดุ้งเนื้อท่าอย่างนั้นต่อไปรองหัวหน้าผู้ไร้ค่าไม่สนเลยดีกว่าฮ่าฮ่ารับประกันได้เลยว่าทำอย่างนั้นเจ้าจะตายเร็วยิ่งกว่าเดิมจิงผิงเค้นเสียงฮึขึ้นจมูกไม่รู้ว่าหัวหน้าใหญ่ออกคำสั่งอย่างเฉียบขาดว่าทุกคนจะต้องนอบน้อมต่อรองหัวหน้า อาหลินฟังแล้วเหงื่อตกจริงสิพี่จิงผิงรองหัวหน้าเคยถามพี่บ้างหรือเปล่าล่ะ โจรสลัดอีกคนยื่นหน้ากลมๆของตนเข้ามาถาม เข้ามาหลิ่วตาถามจิงผิงลับๆล่อๆถามอะไรเหรอถามว่ามีสิ่งใดตัดสร้อยอยู่บนคอรองหัวหน้าให้ขาดได้บ้างนะสิเงียบนะจิงผิงลดเสียงลงทันทีแล้วทำตาดุใส่โจรสลัดผู้ไม่รู้จักที่ตายทั้งสองคนก่อนจะเอ็ดเบาๆอย่างฉุนเฉียวเพราะของแทนใจที่ทำอย่างไรก็ถอดไม่ออกนี่แหละรองหัวหน้าถึงได้โกรธจนแทบคลั่งตายไม่เห็นหรือว่าแม้แต่หัวหน้าใหญ่ยังถูกรองหัวหน้าไล่ตียังหนีไปทั้งเรือน่ะถ้าหากเจ้าจะกล้าเอ่ยคำว่าสร้อยคออีกเดียวก็ได้ตายไม่รู้ตัวหรอก เจ้าอวดหน้าซีดเป็นไก่ต้มแล้วทำคอหดกลับไปมามาข้าเป็นเจ้ามือเองพี่น้องทุกคนมาลองเดิมพันว่าว่าว่าวันนี้ใครจะชนะสุรานารีภาชีกีฬาบัตรล้วนแต่เป็นความบันเทิงที่เหล่าโจรสลัดแสนโปรดปรานพอมีคนเสนอความคิดเลือดนักพนันของคนอื่นก็ฉีดพล่านต่างพากันล้อมวงเข้ามุงจนหัวชนกันมาเลยใครแทงถูกจ่ายหนึ่งต่อหนึ่ง ข้าลงสองตำลึงทองหัวหน้าใหญ่ชนะข้าลงหนึ่งตำลึงทองข้าว่ารองหัวหน้าชนะเพราะนั้นว่าไม่รู้ผลแพ้ชนะได้ไหมแบบนั้นเจ้าก็มือกินเรียบสุดสิข้ามั่นใจในฝีมือของหัวหน้าใหญ่มากกว่าหัวหน้าใหญ่ชนะหนึ่งตำลึงทอง ตอนที่คงเหลียวเดินขึ้นบนดาดฟ้าก็ได้เห็นภาพความครึกครื้นนั่นเข้าพอดียังไม่เลิกอีกหรือเขาเดินมาหาจิงผิงแล้วเอนหลังพิงราวลูกกรงเรือเหมือนอย่างฝ่ายนั้นก่อนจะเบนสายตาไปยังร่างปราดเปรียวสองร่างบนยกพื้นหัวเรือน่าจะจวนแล้วจิงผิงวิเคราะห์อย่างมีหลักการหัวหน้าใหญ่กับรองหัวหน้าไล่ตีกันแต่ห้องนอนออกมาที่ดาดฟ้าจนดาดฟ้าจากดาดฟ้าไปที่เสากระโดงท้ายเรือจากเสากระโดงท้ายเรือมาที่พื้นยกพื้นหัวเรือข้าว่าอีกไม่นานก็รู้ผลแพ้ชนะแล้วละคงเลี้ยวเหลมองวงพนันพวกนั้นกำลังทำอะไรกันอยู่พนันว่าวันนี้ใครจะชนะนะสิเจ้าวางเดิมพันใครเลยก็ต้องหัวหน้าใหญ่อยู่แล้วสิจิงผิงยื่นหน้าเข้าไปตรงริมหูสหายแล้วกระซิบแบบผู้รู้จริงเมื่อคืนนี้หัวหน้าใหญ่เข้าห้องรองหัวหน้าสำเร็จและหายไปในห้องตลอดทั้งคืนจะลองสังเกตดูให้ดีๆสิว่าแต่ละดาบของรองหัวหน้าจะดุดันทรงพลังเหมือนเดิมแต่เอวดูโว้งโว้งแกว่งแกว่งอย่างไรชอบคน <laughs> ว่าแล้วก็หัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนจะล้วงทองคำสองตลึงจากอกเสื้อออกมาเยินไปใส่ตักโจรสลัดที่เป็นเจ้ามือสองตำลึงทองหัวหน้าใหญ่คงเลี้ยวถอนหายใจเฮือกและโน้มหน้าเข้ากระซิบริมหูฝ่ายนั้นอย่างเวทนาเจ้าแพ้แน่ไม่มีทางสิละข้ากล้าใช้รับประกันได้เลยว่าเมื่อคืนหัวหน้าใหญ่ต้องทำอย่างว่ารองหัวหน้าจนเต็มอิ่มแรงของรองหัวหน้าในตอนนี้ไม่ทางสู้หัวหน้าใหญ่ได้หรอกจริงเพียงพูดอย่างมั่นอกมั่นใจแต่แล้ววินาทีต่อมาเขาก็ต้องมีอันหน้ากระตุกดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อไม่เห็นชัดถนัดตาว่าเฮอตีผู้เยี่ยมหานดุจเทพสงครามมีช่องโหว่จุดฝ่ายตรงข้ามเคาะสันดาบลงมาบนง่ามนิ้วหัวแม่มือดาบคู่ใจอันคมกริบ ล่วงหล่นอยู่บนพื้นดาดฟ้าดังแกร่ง การต่อสู้ยุติลงเพียงเท่านั้นจื่อเหยียนยืนตรงราวกับคันศรอย่างสง่างามมือขวาเหยียดออกในระดับหัวไหล่ใช้ปลาย ดาบจ่ออกเฮอตีที่เพิ่งที่เมื่อครู่เพิ่งจะทำอาวุธหลุดมือในระยะประชิดแสงตะวันสีทองอลามท้องทะเลเต็มไปด้วยเกลียวคลื่นก่อเกิดภาพอันสงบและงดงามราวกับภาพวาดที่สรรสร้างจากปลายพู่กันของจิตรกรเอกคนอื่นแหงนหน้ามองสลอนรองหัวหน้าเก่งจริงๆพวกคนที่ส่งที่ชนะพนันส่งเสียงเกลียวกราวเสียงปรบมือดังกระหึ่มทั้งดาดฟ้าคงหลิวเหลมองจริงพิงอย่างไปตอนเมื่อคืนหัวหน้าใหญ่เปรมปีไปแล้วมีหรือวันนี้จะไม่ยอมอ่อนข้อให้รองหัวหน้าหัดใช้หัวคิดหน่อยสิ <laughs> การโรมรันอันดุเดือดเผาผลาญพลังงานได้อย่างดีเยี่ยมแผ่นอกและแผ่นหลังของคู่ต่อสู้จึงชุ่มไปด้วยเหงื่อสองแก้มของจื่อเหยียนปรากฏสีแดงเรื่อให้เห็นนิดๆเพราะโลหิต สูบฉีดแรง เขาไม่นำพาต่อเสียงโห่ร้องชื่นชมจากดาดฟ้าเรือด้านล่างหลังจากปรับลมหายใจได้แล้วก็ชักดาบได้เจาะอกเฮอตีขึ้นมาและหมุนตัวเดินจากไปจื้อเหยียนเจ้ามีพัฒนาการอย่างมากเลยเชียวละเฮอตีเดินตามฝ่ายตรงข้ามลงจากยกพื้นหัวเรือชนิดเก้าต่อเก้าอีกทั้งแรงเหวี่ยงดาบก็ยังมากกว่าเมื่อก่อนใส่หัวไปเลยจื้อเหยียนตวัดเสียงต่ำๆด้วยความหงุดหงิดสร้อยหนังบนคอและอาการแปรบยอกตรงหว่างขาเวลาเดินลงบันไดยังสร้างความเดือดดาลให้เขาอย่างยิ่งยวดหน้าโมโหไม่ยเปลี่ยนประตูหน้าต่างให้แข็งแรงทนทานสักแค่ไหนเฮอตีก็ยังมีวิธีงัดแงะในห้องเขาจนแล้วจนรอดวันนี้อากาศดีเหลือเกินถ้าอย่างไรข้าสอนให้เจ้าตกปลาทะเลเอาไหมล่ะใส่หัวไปเลย องค์ชายแห่งตันหลินทำเป็นหูทนลมต่อคำปราศัยไล่ส่งของฝ่ายตรงข้ามนอกจากจะตามติดไม่ปล่อยเหมือนตังเมแล้วยังเร่งฝีเท้าขึ้นมาเดินเสมอจือเหยียนและหัวเราะเบาๆอย่างกรุ้มกริ่มเจ้าไขว้ขวาแล้วกระโดดขึ้นจากพื้นทีไรข้าไม่ต้องนึกถึงท่านั้นของเจ้าตอนอยู่บนเตียงเมื่อคืนทุกทีพูดแล้วก็ก้มหัววูบทันทีเพราะเดาได้อยู่แล้วจึงหลบดาบที่จือเหยียนเหวี่ยงใส่ไปได้ถ้ามัวแต่หลบข้างมัวแต่เดินเสยหมัดเข้าเอวเต็มแรงตุ๊บ เฮอตีคำเอวป้อยป้อยส่งเสียงอดโอยเสียเกินจริงพอเห็นจือเหยียนเดินเลี้ยวจากไปโดยไม่แม้แต่จะชำเลืองแลเฮอตีก็เลิกใช้แผนสำออยและตามไปติดๆก่อนพูดด้วยเสียงข่มขู่ ท่านทูตน่าจะระบายอารมณ์จนหนำใจแล้วไม่ใช่หรือวันนี้ข้ามีโอกาสถีบเจ้าตกเลยสามครั้งเป็นอย่างต่ำแต่ข้ายังอ่อมข้อยอมอ่อนข้อให้ทุกครั้งและโยนดาบทิ้งรับความพ่ายแพ้น่าจะรู้จักพอได้แล้วนี่จือเหยียนเองก็รู้ดีว่าเฮอตียอมอ่อนข้อให้ตนโดยเจตนาจึงโต้กลับไปเป็นเสียงเย็นที่ไม่ได้ถีบข้าตกทะเลเป็นเพราะเจ้าไม่ฉลาดพอต่างหากไม่ฉลาดพอเลยดวงตาเรียวยาวขององค์ชายโจรสลัดลีลงอย่างน่ากลัวสองมือจับหัวไหล่อีกฝ่ายไว้แน่นดันให้ติดผนังเรือด้วยอาการเกรี้ยวกราดพูดผ่านน้ำเสียงดุดันเจ้าลืมไปแล้วอีกหรือว่าข้าให้สัตย์สาบานต่อเทพเจ้าแห่งท้องทะเลไว้ว่าอย่างไร จือเหยียนจะเป็นคนที่เฮอตีให้ความรักและทนุถนอมมากสุดไปตลอดชีวิตเช่นนี้แล้วข้ายังจะแข็งใจถีบเจ้าตกทะเลได้อีกหรือไม่ว่าจะฟังมาแล้วสักกี่ครั้งคำสัตย์ที่เฮอตีให้ไว้ก็ยังสั่นคลอนเส้นประสาทที่แข็งที่สุดของจือเหยียนได้เสมอ ภายใต้ดวงตาเรียวยาวทรงเสน่ห์ราวกับมีมนต์สะกดของเฮอตีดวงตาเย็นชาสายแววดื้อรั้นของจือเหยียนปรากฏความสับสนบางๆจนแทบจับสังเกตไม่ได้ปล่อยนะอย่าโกรธไปเลยนะทั้งที่เมื่อครู่เพิ่งจะตีหน้าดุใส่กันวันนี้องค์ชายรองเห็นตันหลินเปลี่ยนมาใช้แม่นวมอีกครั้งขาท่อเสียงอ่อนโยนและเคลียปลายจมูกเข้ากับผิวแก้มเจือกลิ่นเหงื่อจางๆที่แสนสะอาดบริสุทธิ์ของจือเหยียนปล่อยนะในนั้นชาวสิเลยทำหน้าบึ้งตึงวันนี้ข้าชนะการประลองหัวหน้าใหญ่อย่างเจ้ายังจะไม่ยอมรักษาสัจจะอีกหรือ ประโยคนั้นทำให้เฮอตี๋ยอมปล่อยมืออย่างเสียไม่ได้และคำรามลอดไหลฟันอย่ามาลำเลิกตัวเองชนะให้มากนักเลยถ้าหากข้าเป็นฝ่ายชนะในการประลองวันพรุ่งนี้ข้าจะยุติการแยกห้องนอนทันทีและให้เจ้าย้ายกลับมานอนห้องเดิมคอยดูเถิดข้าจะปฏิบัติเจ้าสุดฝีไม้ลายมือเลยทีเดียว จือเหยียนไม่แสดงปฏิกิริยาตอบโต้คำพูดแฝงในยะชวนคิดลึกของฝ่ายตรงข้ามจังหวะที่สาวเท้าก้าวยาวผ่านดาดฟ้าก็พลันหยุดชะงักและหันไปมองลูกน้องเกาะกลุ่มจ้องตัวเองกับเฮอตี ยืนดูคนเขาตีกันหรืออย่างไรดวงตาเย็นเยียบกวาดมองทั่วทั้งกลุ่มท่าทางทรงอำนาจของเราหัวหน้าน่ากลัวไม่น้อยเลยพวกโจรสลัดสายหน้าพลางโบกมือให้ว่อนมิได้แม้พวกเราแค่เออมากินข้าวเช้าแหะมากินข้าวเช้าบนดาดฟ้าเรือเท่านั้นเองกินเสร็จกันแล้วหรือยังล่ะเสร็จแล้วหากกินเสร็จแล้วก็รับกินเสร็จก็รีบย้ายกันไปทำงานสิก็รับรองหัวหน้าทุกคนกระเจิงไปคนละทิศทางเหมือนนกแตกฝูงจือเหยียนเรียกหนึ่งในนั้นเอาไว้คงลี้เจ้าของชื่อหันกลับมามองรองหัวหน้ามีสิ่งใดจากบัญชา กำหนดจุดตักทรายสามจุดในเส้นทางขนส่งทรายประการสองเรียบร้อยแล้วหรือยังกำหนดได้สองจุดแล้วส่วนจุดที่สามคนที่ส่งออกไปสำรวจสถานที่จริงยังไม่กลับมาตอนนี้ยังฟันธงไม่ได้ว่าจะไปที่ใดคะเนว่าสักพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้น่าจะมีความคืบหน้าแล้วขอรับลำบากเจ้าแล้วนะจือเหยียนนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถามต่อไปเนิบๆไว้รอให้ได้กำหนดครบเมื่อไรข้ายังต้องเขียนจดหมายส่งไปรายงานเต้าอ๋องและหมิงอ๋องเมื่อถึงตอนนั้นก็ต้องไว้วานให้เจ้าจัดคนนำจดหมายไปส่งให้อีก นี่เป็นงานความรับผิดชอบของข้าอยู่แล้วรองหัวหน้าเชิญสั่งมาได้เต็มที่ คงหลิวบังเอิญเหลือบตาไปเห็นแวบๆว่าองค์ชายของตนกำลังเลิกคิ้วอย่างใกล้หมดความอดทนเต็มแก่เห็นได้ชัดและนึกตำหนิที่เขาไม่รู้กาลเทศะบังอาจมาขัดช่วงเวลาหวานชื่นระหว่างเจ้านายทั้งสองคงหลิวสะดุ้งเฮือกอยู่ในใจและรีบละล่ำละลักขอตัวทันทีข้าขอไปทำงานก่อนจากนั้นก็เดินจ้ำอ้าวลงจากดาดฟ้าโดยเร็วเฮอตีเข้ามาประชิดตัวพร้อมเสียงหัวเราะในคอรองหัวหน้าจือเหยียนท่านทูตคนเดียวแดดชักแรงขึ้นทุกทีแล้วเราก็ห้องกันดีกว่านะนายทหารหนุ่มถึงตาใส่อีกฝ่ายเป็นเชิงขู่และเน้นเสียงชัดถ้อยชัดคำถ้าหากเจ้ายังกล้าในห้องข้าโดยไม่รับอนุญาตอีกแล้วก็ ระวังเจอดาบข้า ทักทายเอาให้ ท่านทูตช่างพูดจาได้โดนใจข้าเหลือเกินข้าใช้ดาบของข้าทักทายเจ้าส่วนเจ้าใช้ดาบของเจ้าทักทายข้าถ้าว่าอย่างไรข้าว่าวันพรุ่งนี้เราเปลี่ยนการประลองด้วยกำลัง มาเป็นการตัดสินกันดีกว่าว่าดาบของใครยาวและแข็งกว่ากันจือเหยียนฟังมาจนคำว่าแข็งกว่ากันถึงได้เพิ่งบรรลุว่าคนพูดหมายถึงสิ่งใดกันแน่เขาไม่อยากเชื่อหูตัวเองเอาเสียเลยจริงๆคนที่หยาบช้าที่สุดบนแผ่นดินจะต้องเป็นเจ้าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาอย่างไม่ต้องสงสัยความรู้สึกร้อนวูบวาบที่แล่นไปตามสองแก้มและลำคอบ่งบอกให้จือเหยียนรู้ ว่าตัวเองถูกเจ้าคนสารเลวคนนี้ใช้วาจาหยอกเย้าจนหน้าแดงก่ำไปถึงต้นคออีกแล้ว หัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่ข้างหน้ามีเรือของพวกเราส่งสัญญาณขอเข้ามาใกล้จะอนุญาตหรือไม่ขอรับ ลูกเรืออยู่ในหอสังเกตการโผล่ออกมาครึ่งตัวตะโกนรายงานด้วยเสียงอันดัง ถามพวกมันไปก่อนว่ามีธุระอันใดหากเป็นธุระไม่สำคัญก็ไม่ต้องให้มันเข้ามาเสียเวลาข้าเปล่าๆเฮอตีตอบกลับไปโดยไม่ลังเลยากเย็นเหลือเกินกว่าเขาจะได้ชายหนุ่มสุดที่รักมาไว้ในอุ้งมือ นี่ยังไม่ทันได้หาความสุขทบต้นทบดอกจนคุ้มกับที่ต้องอดอยากปากแห้งมานานถึงสามสิบวันเลย อย่าได้ฝันว่าเขาจะยอมสละเวลากินอาหารอันโอชะไปกับเรื่องยุ้มยิ้มน่ารำคาญใจ เป็นหัวหน้าโจรสลัดดีกว่าเป็นต้าอ๋องปกครองแผ่นดินไม่รู้กี่เท่า โจรสลัดทุกคนมีนิสัยรักอิสระ อยู่อย่างรอยชายมาจนชิน ต่อให้หัวหน้าใหญ่หยุดไปเที่ยวเล่นระยะยาวสักเดือนสองเดือนก็จะมีแต่ปรบมือโห่ร้องด้วยความดีใจเท่านั้น ผิดกับพวกขุนนางในราชสำนักที่ทำท่าจะเป็นจะตายเสียให้ได้เวลาต้าอ๋องไม่อยู่ ลูกเรือทั้งสองฝ่ายโบกธงส่งสัญญาณสื่อสารกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะรายงานด้วยเสียงดังลั่นอีกครั้งหัวหน้าใหญ่ฝ่ายตรงข้ามมีธุระสำคัญอย่างยิ่งขอรับ น่ารำคาญบอกให้มันเข้ามาถ้าหากกล้าโกหกข้าแล้วก็ข้าจะจับพวกมันโยนลงไปเลี้ยงฉลาม เมื่อได้รับอนุญาตเรือผู้มาใหม่แล่นเข้าใกล้อย่างรวดเร็วจบจนเรือสองลำอยู่ห่างกันประมาณสิบหลา เสียงทุ้มต่ำทรงเสน่ห์ของบุรุษผู้หนึ่งก็ลอยข้ามผืนน้ำมาเข้าหู ต้าอ๋องหรงเถียนแห่งชีเล๋ยมาเยือนโดยมิได้รับเชิญด้วยมีเรื่องอยากคุยองค์ชายเฮอตี๋แห่งตันหลิน เสียงคุ้นเคยดังเข้าโสตประสาทยังผลให้จื่อเหยียนสะท้านเฮือกทั้งตัวก่อนจะสาวเท้าเลี้ยวๆไปยังกราบเรือ แล้วอุทานอย่างไม่เชื่อสายตาตนเองต้าอ๋องจริงๆด้วย เขาถูกเฮอตี๋พามาอยู่บนทะเลตันหลินในลักษณะกึ่งบังคับขู่เข็ญกึ่งลักพาตัว ตอนแรกคิดว่าชีวิตนี้จะต้องอยู่ท่ามกลางเกลียวคลื่นตลอดไปเสียแล้ว นึกไม่ถึงว่าจะพบกับต้าอ๋องที่อบรมเลี้ยงดูตนมานานปีเร็วถึงเพียงนี้เฮอตี๋ผงะไปอยู่ในใจ ไปอยู่ในใจ ดวงตาเรียวยาวเหลือบไปยังผืนทะเลแล้วจ้องมองแขกได้รับเชิญที่กำลังแหวกคลื่นเข้ามาใกล้ หรงเถียนยืนอยู่ตรงหัวเรือด้วยท่าทางสง่างามเป็นธรรมชาติดวงตาสองข้างเป็นประกายวาววับ รับสายตาอีกฝ่ายอย่างเยือกเย็นไม่สะทกสะท้าน โดยมีน้ำทะเลได้พลิ้วตัวเป็นระลอกขวางกั้นดวงตาสองคู่ประสานกันจนแทบเกิดประกายไฟในอากาศ เหมือนยามที่ยอดฝีมือปะทะกันด้วยคมดาบเพียงไม่กี่วินาทีต่างฝ่ายต่างก็เบนสายตากลับไป ฝ่าบาทกระหม่อมจือเหวียนถวายบังคมฝ่าบาทพะยะค่ะ พอเรือทั้งสองลำเข้าใกล้กันมากพอ จื่อเหยียนที่ระงับความตื่นเต้นไม่ไหว ก็กระโดดไปยังเรือฝั่งตรงข้าม โดยไม่รอให้หรงเถียนเป็นฝ่ายข้ามมาหาและค้อมตัวคารวะต้าอ๋องหนุ่มในฐานะองครักษ์ ก่อนจะถามขึ้นอย่างประหลาดใจเหตุใดฝ่าบาทจึงได้เสด็จมาโดยกระทันหันเล่าพะยะค่ะ หรงเถียนเป็นห่วงเฟิงหมิงจนหัวใจแทบลุกเป็นไฟจึงตรงเข้าประเด็นทันทีอย่างไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่นาทีเดียว เวลานี้เฟิงหมิงถูกกองทัพเรือรัฐถงปิดสกัดเอาไว้บนเกาะจิงจุน สถานการณ์อันตรายยิ่งนัก ข่าวอันน่าตกใจที่ยินทำให้จือเหยียนสะดุ้งสุดตัวอะไรนะ จือเหยียนข้าต้องการขอยืมเรือรบทรงประสิทธิภาพและยอดฝีมือที่เชี่ยวชาญการรบทางน้ำทั้งหมดขององค์ชายเฮอตี๋ภายในเวลาสั้นที่สุดเพื่อรีบไปช่วยเฟิงหมิง ดวงตาคมกริบที่เต็มไปด้วยแรงกดดันของหรงเถียนจ้องลึกเข้าไปในตาของจือเหยียนก่อนจะเอ่ยถามช้าๆบอกมาสิเจ้าจะการให้ข้าได้หรือไม่ คนถูกถามตัวแข็งทื่อแต่เพียงครู่เดียวความเชื่อมั่นก็ปรากฏให้เห็นบนใบหน้าคมคาย ฝ่าบาทโปรดประทับรอตรงนี้สักครู่จือเหยียนจะต้องทำตามพระประสงค์ได้อย่างแน่นอน ดวงตาของเขาเป็นประกายแน่วแน่ขณะหมุนตัวกระโดดกลับเรือใหญ่ เฮอตี๋ที่ยืนรออยู่บนดาดฟ้ารีบเดินเข้ามาถามทันทีต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยมาด้วยเรื่องใดหรือ จือเหยียนกัดฟันและลากฝ่ายนั้นไปอีกทางเข้าห้องก่อนแล้วค่อยพูดกัน หลังปิดประตูห้องนอนเขาถ่ายทอดเจตนารมณ์ของหรงเถียนให้องค์ชายแห่งตันหลินรับรู้ เฮอตี๋หัวเราะดังลั่นอย่างขบขันก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งแยกขาบนเตียงที่ได้ทางวางเขื่อง เรือรบทรงประสิทธิภาพและยอดฝีมือที่เชี่ยวชาญการรบทางน้ำทั้งหมดต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยช่างพูดง่ายเสียจริงนะ ชายหนุ่มที่ยืนอยู่ตรงหน้าเตียงหลุบตาลงจ้องฝ่ายนั้นตรงๆเจ้าจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืม เฮอตี๋กวาดตามองคนถามอย่างหยอกเย้าหากท่านทูตมีเหตุผลดีๆข้าก็จะให้ยืม หรือว่า ริมฝีปากบางได้รูปสวยของร่างบนเตียงแสยะยิ้มเจ้าเล่ห์ดูก็รู้ว่าจะต้องมีแผนร้ายอยู่ในใจ ท่านทูตจะลองยื่นข้อแลกเปลี่ยนที่ทำให้ข้าหวั่นไหวสักข้อก็ได้นี่ ข้อแลกเปลี่ยนของเจ้ามีแต่ต่ำช้าดังนั้นอย่าฝันไปเลยว่าข้าจะยอมตกลงจื่อเหยียนปฏิเสธทันควัน ก่อนจะวกกลับเข้าประเด็นเดิมอีกครั้งแต่ข้าพอให้เหตุผลกับเจ้าได้ข้อหนึ่งท่านทูตเชิญว่ามาได้ข้าจะรอฟังอย่างตั้งอกตั้งใจเชียวละเฮอตี๋เปลี่ยนอิริยาบถเป็นท่าทางสบายๆด้วยการเอนหลังพิงหมอนนุ่มที่กองอยู่บนเตียงข้า ริมฝีปากสีอ่อนขยับเขยื้อนเล็กน้อยแล้วหากแต่ก็หุบสิเข้าหากันในทันที ประสาททุกเส้นในกายขมวดขึงจนตึงเครียดท่ามกลางบรรยากาศเงียบงันท่านทูตแค่ให้ผลมาสักข้อเท่านั้นแหละไม่ใช่หรือแต่แน่นอนว่าต้องเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นและทำให้ข้าเห็นชอบด้วยล่ะรอยยิ้มบางเบาปรากฏขึ้นบนใบหน้าหล่อเหลาดูยียวนกวนประสาทเหมือนอย่างสัตว์ป่าที่กำลังหยอกเหยื่อในอุ้งมือของตนเล่นก่อนจะเทิดเสียงเนิบนาบ ไม่ต้องรีบร้อนไปข้าเองมีความอดทนสูงพอถึงอย่างไรคนที่รอความช่วยเหลือก็ก็ไม่ใช่สุดรักสุดสวัสดิ์ของข้าอยู่ดี ข้าเริ่มชอบคนทุเรศอย่างเจ้านิดๆแล้วถ้าหากท่านอ๋องทรงมีอันเป็นไปเพราะเจ้าเรื่องระหว่างเราสองคนถือว่าจบกันจือเหยียนรวบรวมแรงฮึดโพร่งออกมารวดเดียวเฮอตีนิ่งอึ้งไปถนัดใจเหมือนฟ้าผ่าลงมาติดๆกันครั้งแล้วครั้งเล่าองค์ชายเฮอตีผู้เย่อหยิ่งจองหอง ไม่เคยเห็นใครหรืออะไรอยู่ในสายตากำลังทำท่าซื่อบื้อที่สุดในชีวิตเมื่อครู่นี้เจ้าพูดอะไรออกมานะ ผ่านไปนานทีเดียวเฮอตีถึงได้จ้องมองคนในดวงใจอย่างไม่เชื่อสายตาพลางพึมพำถามเหตุผลหัวใจเต้นรัวจนหน้าโมโหแต่ถึงอย่างนั้นน้ำเสียงของจือเหยียนก็เรียบสงบไม่ผิดจากปกติส่วนเหตุผลที่ว่ามานั้นฟังขึ้นหรือไม่องค์ชายทรงตัดสินเอาเองก็แล้วกันในห้องเงียบกริบจากนั้นเฮอตีก็ดึงพรวดขึ้นมาจากเตียงราวถูกใครใช้ดาบจิ้มก็ไม่ปานฟังขึ้นสิฟังขึ้นแน่นอนทำไมจะฟังไม่ขึ้นไม่มีอะไรฟังขึ้นมากกว่านี้ไปอีกแล้ว ท่าทางหยิบโยงเหมือนพวกคนไม่เอาถ่านหายวับไปในพริบตาเมื่อเจ้าตัวก้าวพรวดพราดมองไปที่เท้า ออกไปที่ดาดฟ้าเรือใครก็ได้มาในซี่โครงเหลียวจิงผิงส่งสัญญาณเร่งด่วนออกไปสั่งให้เรือรบในน่านน้ำทะเลตันหลินทั้งหมดชักใบขึ้นพร้อมกันมุ่งหน้าไปยังเกาะจิงจุนโดยเร็วที่สุดเรือ เรือรบทั้งหมดหัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่กับผีอะไรอีกล่ะข้าบอกว่าทั้งหมดก็ต้องหมายความว่าทั้งหมดรีบไปจัดการให้ข้าเดี๋ยวนี้ต้องรีบไปช่วยหมิงอ๋องให้ทันก่อนที่เจ้านั้นจะโดนสอยร่วงล่ะพะยะค่ะน้อมรับพระบัญชาผู้รับคำก็คือคงเดียวแต่พลอยหมุนตัวเดินไปปฏิบัติตามคำสั่ง ก็ถูกดึงกลับมาโดยแรงเสียก่อนพอเหลือบตามมองก็เห็นองค์ชายของตนกำลังยิ้มกริ่มในหน้าด้วยท่าทางน่าสงสัยส่วนชวนให้เสียวสันหลังเป็นอย่างยิ่ง คงหลิวเจ้ารู้หรือเปล่าว่าประโยคที่น่าฟังที่สุดในโลกนี้คือประโยคใดกระหม่อมไม่ทราบพะยะค่ะ ข้าจะบอกให้ประโยคนั้นก็คือเฮอตีลดเสียงลงและท่องออกมารวดเดียวข้าเริ่มชอบคนทุเรศอย่างเจ้านิดๆแล้ว องค์ชายแห่งตันลินแหงนหน้าขึ้นฟ้าและระเบิดเสียงเราะดังลั่นข้าเริ่มชอบคนทุเรศอย่างเจ้านิดๆแล้วข้าเริ่มชอบคนทุเรศอย่างเจ้าแล้วข้าชอบคนทุเรศอย่างเจ้าข้าชอบเจ้าชอบเจ้ามันช่างสะใจอะไรอย่างนี้อย่าว่าแต่สามสิบวันเลยต่อยต้องงดกามารมณ์ไปสักสามร้อยวันก็ยังคุ้มค่า จบตอนครับขอบคุณครับ